ครับก็เริ่มปรับปรุงเริ่มต้นเมื่อตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ แล้วก็เพิ่งเปิดดำเนินการเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี่เองครับ สิ่งที่ให้ความสำคัญมากก็จะเน้นเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยนะฮะ ความสะอาด เพราะผู้สูงอายุที่มาพักที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ที่มีความเปราะบาง มีภูมิคุ้มกันร่างกายต่ำ ฉะนั้นเรื่องความปลอดภัย ความสะอาด การไม่ติดเชื้อนี่เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดครับ ผู้ที่มาพักที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะมีความหลากหลายนะครับ นั้นแต่ละคนก็จะมีอาการที่หนักเบาแตกต่างกัน ทางเราก็ต้องมีการประเมิน แล้วก็จัดระบบการดูแล เรื่องอาหารต้องถูกหลักโภชนาการ เรื่องยาที่ได้รับจากโรงพยาบาล เรื่องการออกกำลังกายก็มีการฟื้นฟูทำกายภาพบำบัด ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อเป้าหมายให้ผู้ป่วยได้สามารถจะกลับไปมีชีวิตที่เป็นปกติสุข กลับไปอยู่บ้านได้โดยเร็ว เรื่องคุณภาพอากาศเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะครับ ยิ่งตอนนี้ปัญหามลพิษก็เกิดขึ้นทั่วประเทศหรือทั่วโลกก็ได้ก็ว่าได้นะครับ เรื่องเชื้อโรค ทั้งเชื้อรา เชื้อแบคทีเรีย เชื้อไวรัส อย่างเชื้อโควิดที่เพิ่งมาใหม่ตอนนี้นะก็ค่อนข้างจะรุนแรง อันนี้การดูแลของเราในเบื้องต้นนี่จะทำความสะอาดพื้นผิวต่างๆ การใช้โอโซนเป็นสิ่งที่ฆ่าเชื้อได้ แต่ก็อาจจะเป็นอันตรายไม่ปลอดภัยสำหรับคนไข้ ตอนนี้ก็มองหาอยู่ว่าจะทำยังไงให้คุณภาพอากาศของผู้ที่มาพักอยู่ที่นี่จะมีคุณภาพที่ดีขึ้นได้อย่างไร ก็ทางเราก็ดีใจนะครับที่ผลิตภัณฑ์ Panasonic ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปรับอากาศหรือเครื่องฟอกอากาศก็มี nanoe มีระบบใหม่ที่ได้รับการยืนยันว่าสามารถจะกำจัดปัญหาเหล่านี้ได้ ได้ผลิตภัณฑ์นี้มาติดตั้งมาใช้ที่ศูนย์นี้เป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับและจากการใช้งานที่ผ่านมาก็ได้ผลดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับฝุ่นลดน้อยลง กลิ่นลดน้อยลงนะครับ แล้วก็เรื่องเชื้อโรคผู้ที่มาพักอาศัยนี่ก็ดูมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงดีขึ้นครับ ไม่มีการติดเชื้อ ก็เป็นเป้าหมายที่เราตั้งไว้ แล้วก็เป็นที่น่าดีใจที่ผลิตภัณฑ์ของ Panasonic สามารถจะตอบโจทย์แก้ไขปัญหาให้เราลงช่วงนี้ได้นะครับ ก็ยินดีนะครับ ยินดีมากที่ทราบว่าสามารถป้องกันโควิด สิบเก้า ได้ ก็ทำให้ผู้มาพักอาศัยญาติต่างๆที่มาเยี่ยมก็เกิดความมั่นใจ ให้ความเชื่อมั่นกับการดูแลของศูนย์นี้มากยิ่งขึ้นครับ
Panasonic.